ตายพี่ตาย
ตายตาย
ตาย
ขึ้นว่าเพลง
เขาเปลี่ยนเวลา airdrop ประชาชนเฮีย
ลุงมา
แล้วเขาใช้เวลาแล้วเขาใช้แก๊งเอาเป็นห้าลูก
อะไรโอ้ยกินฝรั่ง
สวัสดีครับเฮีย
ไปนั่งกิน
ยืนตัวแข็งรอเลยครับตอนนี้ไม่มีใครคุยเรื่องนั้นนั่นจอแล้ว
ครับ
รอเลยรอเลยจอรอเลยจอรอเลยจอรอเลย
เฮ้ยจอเลยจอเลยจอเลย
หนึ่งนาที
สามทุ่มหนึ่งนาทีอะนับห้าวิ
ลูกสี่นะเว้ย
แล้วกดเลย
ลูกสี่นะเว้ยไม่มันเปิดได้ดอกค้างไว้ได้เลยเหรอสรุป
ได้
ได้ครับได้ครับได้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 
เดี๋ยวมันขึ้นรันมาเลย
มีฟองด้วยอ่ะ
อะไรลูก
มีฟองด้วย
ตอนละใครคือผู้โชคดี
คุณลุงสวัสดีค่ะ
เขาใส่เกาะกันหมดเลยอะเกาะเล็กอะไรอะ
มันทำอะไรสะดวกนะใส่เกาะมันถอด
เดี๋ยวเดี๋ยวฝรั่งมัน
เล็กอะไรอะพี่เกาะเล็กอะไร
จำไม่ได้ว่าร้อยฝ่าเป็นร้อยอ่ะ
มึงมึงดูในเกาะมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นเออมันไม่ได้
อยู่หลังๆอ่ะเป็นเกาะของแก๊งเลยมันอยู่ในหมวดแก๊งอ่ะ
เอออยู่ในเกาะแก๊ง
นะไปนั่งกินดีไป เดี๋ยวมันหล่นที่พื้นไง
กุ้ยนับ
กินดีสิ
กุ้ยนับ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอรอชมเลยรอชมเลย
อะไร
รอขึ้นหนึ่งนาทีใช่ปะ
ถูกหนึ่งนาทีแล้วนับบวกไปห้าวิขึ้นเลย
เชด
สรุปไอ้เหี้ยขึ้นก่อนเวลา
ห้าสี่สามสองหนึ่งมา
ปึ้ง
ของแท้ว่ะเอ้ยทันทันทันเว้ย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 
นะครับขออนุญาตอิ่มนะครับขออนุญาตหม่ำนะ
เทพนั่งดีป้าทำบุญรักก่อนไปอ่ะเดี๋ยวป้าใส่ให้ดูแต่มานั่งกินให้เสร็จก่อนไปมานั่งกินให้เสร็จก่อนไปแล้วก็มานั่งไปเอานั่งนู้นนั่งกินตรงนู้นไปเร็วเดี๋ยวมันหกลูกนั่งกินดี
ขอกูหมูย่างกันไหม
ได้เดี๋ยวให้ดูหมูเด้งแต่ว่าต้องรอก่อนเห็นไหม
พี่ชันครับพี่พี่
ลูกสองยังเหนื่อย
ผมขาดเงินตั้งสี่แปดสองล้าน
ลูกสองพออะไรนะโทรว่าไงนะ
ผมตั้งสี่แปดไปแล้วสองล้าน
เอ้าแต่งทำไมอ่ะ
สองล้าน
แต่งทำไมอ่ะ
แต่งหมดเลยพี่ยังไงได้ใช่แล้ว
พี่เฉินครับสวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับพิม
พี่เฉินครับขอเพียงสักขวดสองขวดครับพี่
ใครใครต้องมาเติมของอะไรเข้ามาแล้วมาต่อแถวเลยทีเดียวจะเอาอะไรทีละคนทีละคน ครับลูกครับเบาๆลูก
อย่างเดียวครับ
เสียงอะไรอ่ะ
เบาๆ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 เบา
ไม่เสียง
ต่อ
ผมครับผม
เกาะเพนครับพี่
อ๋อ
ถ้าอยากได้จาก
เกาะกับเพลงครับพี่
เบาๆแป๊บนึงค่ะลูกเฉยๆไหมมาให้ดูรอก่อนรอก่อน
ขอบคุณครับพี่เกาะกับเพลงเหมือนกันครับพี่
ถ้ามีส่วน
เกาะเพลงครับ
ดูแล้วไปเห็นแล้วอุ้ยผิดคน
อาคุชิ
เพนครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
ครับต่อเลย
ไอ้ดับมีแค่หนึ่งห้าที่เต็ม
เกาะอย่างเดียวครับ
ไม่ไม่เขาจัดทีมให้ลงแล้วเราต้องลงตรงนี้
ขอบคุณครับ
ไม่มีแค่หนึ่งห้าที่เต็มเฉยๆทำไมอ่ะ
เอาเลย
เกาะเพนครับ
แก๊งใหญ่ลงอ่ะมันโดนแบบว่าอันนี้ด้วยแก๊งเนี่ย
อ้าวเอาถึงไงนะ
เอาเลย
แก๊งแก๊งมันใหญ่บางบางบาง
เอดีกับเกาะครับ
แก๊งเลยเขาเลยไม่เลือกไปชนไง
กลัวโดนบีบ
อ่ะแล้วจัดมาใครจัดให้ให้ลองเนี่ย
ป่า
เลย
วงล้อ
เพนเกาะครับ
ดูลูกห้าดิดูลูกห้าดิลูกห้าดูลูกห้าดิ
ห้ากับหนึ่งอะแน่นตับอะ
ดูลูกห้าดิ
เอาเลย
ครับ
ลูกห้านี่เขามีใครวะ
เกาะกับเพลงครับพี่
ลูกห้าอู้ลูกห้าหลายแก๊งหลายแก๊ง
ลูกห้ายูสิบเก้าไงพวกยูสิบเก้า
มีลูกเราน้อยจัดเลย
เอาเลย
ขอบคุณครับ
เป็นยูสิบเก้ากับฟิลไอไลท์เดวัน
อะไรนะ
เอดีเกาะ
เอเดียโอเคโอเค
กาจกสามไม่ใช่ลูกสามเหรอ
อ่ะ
แล้วจะยูสามกับวิดดอมไหม
ใช่
เพลงกับเกาะครับ
โอ้ยของแข็ง
อยู่กับวิดดอมอยู่กับวิดดอมเจอของแข็ง
เราถ้าได้มองเราเราเราเจอแข่งสุดก็น่าสีเขียว
ครับ
เกาะเพนเอเดียพี่
เกาะเพเอดีโอเค
ไปเจอเจอกับวิดดอม
พี่แบกกลัวครบเลยด้วย
เออเบิกครบเลย
ใช้หมดเกลี้ยงอะ
แบ็คมันเบิกเป็นนี่หว่า
ลูกไหนวะ
เอ้าดิฟ
แต่นานๆนานๆแบ็คเบิร์กทีนะพี่
ที่ไม่
เอ้ยเชิญขอตะเกาะ
ขอก้อนหน่อยพี่ขอก้อนหน่อย
เอาตะเกาะเอาตะเกาะ
ได้
เอาก้อนหน่อยพี่
ขอบคุณครับ
ให้น้องไปเยอะเลย
หน้าเราคือใครอะไดมารุปะ
ไม่มันรู้ไม่ใน
ไม่ใช่
นี่
ที่เราอะไรก่อนเหรอ
เกาะพี่ใช่ครับไอ้ที่เราระวังสุดคือ
แล้วเฉินมานี่
ไอ้เขียวนะ
ไอ้ที่มันต้องคำนวณของไปทำของนะเนี่ยเกาะแม่งเหลือไม่เยอะแล้วนะเนี่ย
ไม่ผมทำแรกดิพี่
พี่ต้องไล่ผมพี่
ผมทำแรกดิ
ก็ไม่ไม่พี่สั่งให้น้องเก็บแร่แล้วคนละหกร้อยอ่ะ
เฉินมาคุยกัน
อะไรวะ
ไอ airdrop เนี้ยมันเป็น feel เหมือน airdrop บ้านสภาเขาจับจับหมุนวงล้อ
อ่า
ลูกจะมีทั้งหมดเก้าแก๊ง
อ่า
แต่ละอาทิตย์อาทิตย์ทุกอาทิตย์อะจะเหมือนกับเอ่อก็จะหมุนใหม่เรื่อยๆอ่าแล้วก็จะเฉพาะลูกอ่าสามทุ่มกับตีหนึ่ง
แซมคิง
ถ้ามึงชนะลูกจะได้แต้มพิเศษของแก๊ง
เออนะเฉพาะสามทุ่มกับตีหนึ่งเหรอ
ใช่ถูกต้องก็เอาง่ายทุกวันจะมีสองเวลาที่มึงจะได้แต้ม
ก็คือสามทุ่มกับตีหนึ่งเท่านั้น
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
อ๋อก็คือแก๊งก็คือจัดให้แล้วเราไม่ชนแก๊งอะไรเลยดิ
ใช่ใช่ใช่เราไม่ได้ชนแก๊งอะไรที่หนักเลยเพราะฉะนั้นกูก็เลยมองว่าแบบก็ควรเข้าเข้าเพราะว่าต้องเออต้อง
ทุกลูก
ก็ดีนะแล้วเพราะ
ได้แต้ม
airdrop ลูกเราคนไม่เต็มด้วยอ่ะ หกสิบสองทับร้อยเองอ่ะคนน้อยอ่ะว่า
ก็ถ้าให้มองให้มองใหญ่
แต้มก็ดีนะ
ใหญ่สุดของลูกนี้ที่ที่เห็นก็ตาสีเขียวนั่นอ่ะ
ไม่แล้วแต้มแต้มมีประโยชน์อะไรเขาบอกปะยังไม่ได้บอก
อ่าไว้ใช้อนาคตเขาบอกมีประโยชน์แน่นอนเขาบอกเงี้ย
ไว้ใช้อนาคตมีประโยชน์แน่นอนอ่ะ
ไม่ผมว่ามัน
เริ่มนับตั้งแต่วันไหนเออเริ่มนับตั้งแต่วันไหน
วันนี้เลย
วันแรก
ตั้งแต่วันนี้เนี่ยลูกแรกอันนี้ลูกแรก
จังหวะดีด้วยเราไม่มีแก๊งใหญ่เลย
อยู่เฉยดิ
ก็ก็ให้จอนคุยชัดเจนมาเลยจอนว่าถ้าเกิดสามทุ่มกับตีหนึ่งไม่มาก็ต้องปรับนะเพราะว่ามันมันต้องเอาอะเห็นป่ะจอนสามทุ่มกับตีหนึ่งต้องมาถ้าไม่มาก็ต้องปรับ
อันนี้เม้มหน่อยเม้มหน่อยเนี่ยเราต้องเม้มตั้งแต่ลูกนี้แหละ
ครบนะพี่
เวลายิงโกยแต้มได้มากก็แปลว่ามันก็น่าจะเป็นประโยชน์ป่ะถ้าบอกงั้นอะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วไม่ผมว่าจังหวะมันดีด้วยเราไม่มีแก๊งใหญ่เลย
ใช่เราไม่ได้ชนกับแก๊งอื่นเลย
ต้องได้
ก็นั่นน่ะสิเราควรต้องได้ได้ให้ได้แต้มมากที่สุดเท่าที่จะมากได้เลยซะด้วยซ้ำอะถ้าถ้าเราไม่ต้องชนกับแก๊งใหญ่แล้วด้วยไป เก็บแดงก่อน
ขวาก็ได้พี่
แดงก่อนแดงก่อน
เนี่ยพี่ขวาเนี่ยอ๋อไม่ใช่หรอใช่ไหมเนี่ย
ใช่นะพี่แต่ว่า
เดินด้วยกันไล่แดงเดินด้วยกันไล่แดง
ไล่แม่ง
คนมีอาวุธไม่ต้องชุบนะคนมีอาวุธได้เลยไปก่อนเลยเดี๋ยวมือเปล่าจัดให้
ว่ากระจายกันชุบกระจายกันชุบกระจายกันชุบ
ไล่แดงสุดไหม
ไล่แดงสุดครับไล่สุดไล่สุดไล่สุด
คนชาตินะ
ได้จับผู้ช้าเลย
ปากเล่นปากด้วยนะต้องปิดชุบด้วยอย่าปล่อยให้เขาชุบ
ยังไม่ตายพี่
วนกลับหลังวนกลับหลังวนกลับหลังครับวนกลับหลังวนกลับหลังวนหลังวนหลัง
วนหลังกลับมาชนสีฟ้า
เล่นเลยก็ได้ครับเล่นเลยก็ได้
ไปพี่ I'm so sorry I'm I'm ลำ
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ชุบแล้วปล่อยศพได้ปะเนี่ยหัวมันตั้ง
ฝากช่วยเพื่อนหน่อย
ค่อยไปด้วยกันนะมาเร็ว
ปล่อยให้มิดเล่นก็ได้
ไม่ไม้ตีทีนึงให้เขาเซก็ได้ไม้ไม้ตีเขาเซหน่อย
ไปป่าวิ่งตามเลย
ไม่ไปไปไปเลย
อ่าเดี๋ยวนี้มาตรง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 มา
มามามาต่อมาต่อ
เอาสีดำก่อนนะพี่
ได้ได้เอาสีที่เขาปิ้นออกมาก่อน
ใครยังหลุดวอลอย่าลืมนะ
ด้วยนะรีวอลกันด้วยรีวอลกันด้วย
ใครเขาวอด้วยนะเขาวอด้วยยังไม่เข้าวอเข้าวอหน่อย
รอรีวอลเข้าวอเข้าวอหน่อยเข้าวอหน่อย
มามาเคลียร์ตรงนี้ก่อนค่อยเคลียร์สีแดงมาเคลียร์ตรงนี้มาเคลียร์ตรงนี้มาเคลียร์ตรงนี้ก่อนไหม
ไปไปเคลียร์ตรงเดียวกันตรงเดียวกันตรง
ใช่มาเคลียร์เคลียร์ตรงเขียวก่อนเนี่ยแล้วเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์แดงพร้อมกันเร็ว
ชมพูอ่ะเขียวชมพูอ่ะปิด
มีดคุยกันหน่อย
ค่อยๆเล่นนะไม่ต้องรีบนะ
เอาเพื่อนโชว์เพื่อน
จอเราเล่นกับกูนะ
แบร์กลับมาเล่นเพื่อนแบร์
กลับมากับเพื่อนหน่อยกับวงเพื่อนหน่อย
มีคนฉีกออกนอกคนหนึ่งนะ
พี่ลองครับพี่พี่เฉินหลังพี่เฉิน
ชุบเพื่อน
เพื่อนด้วยนะ
เขาจะชุบเพื่อนเขาชุบเพื่อนเขาจะชุบเพื่อน
ชมพูให้หมดอ่ะ
ลงไม้ให้
ซ้อนกันด้วยนะดูหลังให้เพื่อนด้วย
ระวังระวัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องแยกไม่ต้องแยกไม่ต้องไปจับแยกไม่ต้องไปจับแยก
พี่ตายตายตายตัวชุบตาย
พี่ชมทีมนะ
หลบว่าไม้อะ
โทษครับพี่โทษ
ไม้ไม้ไม้ออกจากตรงนี้หน่อย
มาเริ่มหน่อยครับมาเริ่มหน่อย
ชมพู reset ชมพู reset นะชมพู reset นะชมพู reset นะ
เคลียร์ชมพูเร็ว
มามามาเคลียร์ชมพูครับเคลียร์ชมพูขอบวงตรงกลางออกมา
เร็วเร็ว
รอเพื่อนด้วยรอเพื่อนด้วย
บล็อกอยู่บล็อกให้คนหนึ่งอยู่บล็อกให้คนหนึ่งอยู่บล็อกให้คนหนึ่งอยู่บล็อกให้เดียวพอคนเดียวพอที่เหลือไปเล่นเลยที่เหลือไปเล่นเลยที่เหลือไปเล่นเลย
มันชมพูมันชมพู
เพื่อนโดนช้อนนะ เพื่อนโดนช้อนเพื่อนโดนแดงช้อน
ๆเฮ้ยเพื่อนโดนแดงชน
ไปไฟแล้ว
มานี่มานี่มานี่
หุบกับแดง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 
กับแดงหน่อย
หุบหุบหุบกับเหล้าแดงหุบกับเหล้าแดงเร็ว
ตายอีก
เอาแดง
ตายตายตาย
ตายอีก
เล่นนะค่อยๆเล่นนะเขาชุบเห็นว่าขวาเขาชุบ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 
ๆโอ้ไม่น่าฝืนเลยกู
เฉินตาย
ตายอีกตายอีก
พี่แบ๊กสวยสวย
ไม่เป็นไรนะเฮีย
เฮียดูดันว่ะ
พี่โจฝากจุกกลางด้วยนะ
ตรงกล่องตรงกล่อง
นักไปมา
ขอยืนดูได้ไหมล่ะ
ตามผมเยอะ
นี่เราแบบ
ตายพี่ตาย
ตายตาย
ตายพี่มาไปดิ
ตายครับตาย
ตายตายพี่นั่งไปนั่งไปนั่งไปตาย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 
เยี่ยมเยี่ยมนี่เอาชุบนะขอบขอบเก็บตรงนี้ก่อนนะ
เอาสีแดงเอาสีแดงพี่ผมเตะได้ผมเตะสมัยลบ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 
อะไรได้
ไม่ได้หรอพี่เกิดหรอพี่
กลางก่อนเขากุ้ยกุ้ยมากลางกุ้ยกุ้ยกลับมาก่อนกุ้ยกลับมาก่อน
เฮียครับเฮียเฮียเฮีย regroup ก่อนเฮีย regroup ก่อน
เออ ได้ได้ได้เลยกลับมาเลยกลับมา
พี่โตกลับมาเฮีย
เอ้ยเอ้ยตรงนี้พี่
รอแป๊บเพ่ง regroup ตรงกลางไว้นะพี่ช่วยตรงนี้
ได้พี่ได้
โอ้ไม่น่าใจร้อนเลยกู
รีเพื่อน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 เข้ามารีเพื่อนเข้ามารีเพื่อนเข้ามาปิดเดี๋ยวชุบหน่อยปิดเดี๋ยวชุบหน่อยมีดปิดเดี๋ยวชุบเอ็นปิด
เอ้ยเอาเอาไปชุบดิเอาไปชุบดิ
เกิด
ผมว่ามันยอกของมันแบบกูเราเมื่อว่าเขาชนะไปแล้ว
จะชุบจะชุบขอไว้หน่อยขอไว้หน่อยขอไว้หน่อย
ชุบเลยชุบเลยชุบเลยจุ่มเลยจุ่มเลยจุ่ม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 
ผมรีบตีแล้วผมไม่รีบตีผมรีบไปตายแล้ว
ระวังระวังเพื่อนเพื่อนจะโดนปิด
อวยหมาจริง
อยู่ลงกันไว้อยู่ลงกันไว้
เราเราอยู่ครบเราอยู่
ชมพูจะเข้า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 
เจนได้เจนได้ไม่ต้องรีบเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตายตรงนี้เห็นไหม
แบร์เล่นเลยแบร์เล่น
ทางยัดไปทางยัดไปจะเอาให้
โทษทีโทนหัวกระเด็นเลยว่ะ
ขอบวงพี่สีชมพูปิดให้หมดเลยไหม
ปิดจริงๆปิดสีชมพูได้นะแล้วมันก็เหลือแค่สีเขียวแล้วปิดสีชมพูเลยมีมีแค่สีชมพูที่เล่นกับเรา
ครับพี่
ของฝากไอ้รักก๊อฟ
ไอ้สีเขียวเขาจะเข้าหลังสีเขียวเข้าหลังสีเขียวเข้าหลังเขียวเข้าหลัง
แล้วโดนสีเขียวช้อนซ้อนนะ
ของฝากรักก๊อฟชัดอ้าวผมรีบผมรีบเองครับผมรีบเองไม่มีที่อะไรผมรีบ
ทำศพไปเลยเหยียบศพไปเลย
ขอโทษที
ที่เป็น
อุ้ยขอโทษ
ได้ศพแล้วได้ศพแล้ว
ตายติดตาย
สวยพี่เกิดเกิดเกิด
แบเจน
เพื่อนหน่อย
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นเล่น
เขาแทงกันเองเขาแทงกันเอง
อุ้ยขอโทษ
รีไปรีไปอย่าบล็อกให้รีไป
เพื่อนชุบเพื่อนรีชุบเพื่อนชุบเพื่อน
มา รีเพื่อนรีเพื่อนรีเราจะปิดตัวชุบเรา
ลำอยู่นะไปลำอยู่ไปลำอยู่พี่ระวังนะโดนใครขอโทษด้วยนะไปลำอยู่นะตื่นตื่นกูใช่ตื่น
เดียวตัวสองตัวสองตัวสองตัวเป็ด
สีเขียวสีเขียว
กูตื่นพี่
อุ้ยเฮียโดนได้ไงอ่ะ
สวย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 กักไว้กักไว้
กันไว้รอวงกักไว้รอ
ดันมาแล้วจะดันมาจะดันมาจะดัน
โอ้ยใจเย็น
ไปด้านมาเห็นเปล่า
โอ้ยโทษโทษ
มาดิเอาตัวหลุดมาดิ
ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
แบบว่าอยากจะเอาเฮ้ยตอบมาไงล้ำล้ำเลยก็ไปแบบล้ำล้ำเรียบร้อยล้ำไม่ดี ดีเฮ
ไปไป
ล้ำไม่ดีมีเฮเลยมึง
เล่งส้มใหม่ส้มใหม่ส้มใหม่ ชุบอยู่นะชุบอยู่นะ
ไปดูอยู่รีเพื่อนดิ รีเพื่อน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 เหลือแค่เตียบภูใจเย็นใจเย็นช่วยขัดช่วยเพื่อน
เดี๋ยวเสียงตัดเลยเฮีย เสียงตัดเลยเมื่อกี้
ตาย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 
ช่วยได้หน่อย
ตาย
ตายตายตาย
ตัวพี่
สวยน้อง
ไป
สวยสวยสวย
เหลือคนเดียวป่ะเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวป่ะ
เดี๋ยวคนเดียวใจเย็นใจเย็นคนเดียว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 ใจเย็นเพื่อนชุบ
ปากเล่นให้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 ปากเล่น
ทางเลยทางเลยลำแล้ว
ยัดเลยยัดเลยตายเขาชุบ ยัดเลยตายเขาชุบ
ขยายวงให้เขาหน่อย
เกิดนะเกิดคนหนึ่งนะ
คนดง
ให้เขาหน่อย
ตาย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 เกิดตายเกิดตายเกิดตาย
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวยัดไปเลย
เขายังไม่หมดจะชุบเลย
สวยพี่แทงไปพี่สวยพี่
มา
อุ้ยชุบชับชุบชับ
ไม้ออกมาเลยไม้ออกมาเลย
สวยเอ้ยเลยเกิดเกิดเกิดคนนึง
เกิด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 
เกิดคนนึงเกิดคนนึง ระวังนะยืนนิ่งนะยืนนิ่งนะ
เอาสิบจัน
เฮ้ยอยู่นอกวงอะนะดูในวงด้วยวงบีบอยู่
แม่งแคบจังวะ
ค่อยๆเล่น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 หลบ
วงแคบจัดอ่ะ
ใครเป็นไม้หลบมาหลบมาทางนี้
ตายเขาชุบแทงไปตายเขาชุบ
หลบมาฝั่งตรงข้ามกับเขา
ตื่นเขาตื่นเขาตื่นเขาตื่น
ตื่น
เพื่อนโดนใครกูไม่รู้กูแทงหมด
ค่อยค่อยมีดมีดมีดปล่อยมีดก็ได้นะพี่
เหลือตัวหนึ่งเฮีย ให้มีเล่นให้มีเล่นที่เหลือไม้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวยสวยสวยครับสวยสวยสวย
ขอบใจมากติ๊บเฉินโทที่ทำไป ครบเลยเหรอครบเลยเหรอ มันเราครบเลย
สวัสดีเพื่อน
ติ๊บหนึ่งตัวนี้หนึ่งไอเฉินสองกูจดหมดอ่ะ
เออเพิ่งมาก็อย่างนี้แหละภาพจะประมาณนี้แหละเพื่อน
ไม่ไม่เห็นภาพตอนนี้พี่เฉินบอกว่าเดี๋ยวช่วยโทนี่เองแต่พี่เฉินตีหัวกู
ดีวอลกันด้วยนะครับดีวอลกันไว้ด้วยนะ
เรารู้สึกว่าโอ้โหที่ดี พี่ตีหัวทำไม
โอ้โหลอยอยู่ใครหวดก็ไม่รู้
เก่งมาก
หวดล่วงกลางอากาศเลย
หัวหน้าหวดอะสภา
เออผมลอยอยู่บนอากาศแล้วโดนหวดล่วงเลยอะ
เอาสภาอยากเล่น airdrop ด้วยเหรอครับเนี่ยผมเพิ่งรู้เนี่ย
สภาสภาบอกอุตส่าห์ลอยให้แล้วใช่
เออใครเอาไม้ใส่มะม่วงมา
เขาไม่เขาไม่ได้มีจุดให้เหรอสภา
ไม้ใครยาวเปล่า
ใครยังไม่เข้าวอสองคนอย่าลืมเข้าวอกันนะครับเข้าวอทิ้งไว้กัน
ไป
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับเฮ้ยแล้วใครไปนอนอยู่นู่นคนเดียวนะ
ไปตายตรงนู้นน่ะ
ไอ้วะ
ใครวะพี่โลเลยพี่โลพี่โล
ขอบคุณนะคะ
ใครอ่ะ
เฮ้ยไปโลนอนตายคนเดียววะ
เหงาจัดเลยนอนอยู่ตรงตู้เหงาคนเดียวเลย
หลุดโซนโดนซอย
เห็นเดินอยู่
สวยสวยครับ ภาพนี้ขอตีหนึ่งขอเห็นทีหนึ่ง
เออได้ตีหนึ่งตีหนึ่ง